สวัสดีครับพี่น้องพ่อกับสันนิเก้าครับมื้อนี้ พ่นดินรอบสองพี่น้องลงผานหาครับบาดนี้ ไถพ่วนรอบสอง เอาผานหามาซอยนะครับ ซอยผานหา หลังจากรอบแรกเอาลงผานสามแล้ว เอาผานหา ซอยรอบสองพี่น้อง ผานหาซอยดินนวลหุบพี่น้องโอ้ยสุมดีอยู่ เตรียมปลูก กำลังฟันละมันพี่น้องฟันตัดละมันจนทอนทอนพัน ทางผลกำลังเตรียม ซอยผานหา นะครับอีกตัดละมันแล้วกะสิ ยกล่องปลูกพี่น้อง มันแดดยันมันแห้งก้อนเนาะ ถึงเฝ้า เฝ้าน้ำ ยันดินแห้งก้อน ดินแห้งแล้วก็ ยันบ่เกิด ไถเขาเลิกดีอยู่ ผู้บตาแปดศูนย์ แปดที่หมาแรง แรงแรงแรงพี่น้องแรงดี แปดที่หมาแรง เสียพึ่งว่าไถไหเสียพึ่ง ซอยผานหา เตรียมปลูก มันสับปะหลัง วิธีสร้างให้ จังสี่ละพี่น้อง ซอยผานหาพี่น้องอ่า
น้ำมาไปบ่
แปดที่มาแรง โดย เส้นพึ่งมาไถให้พี่น้อง ก่อน ผ่านหามาซอย พี่น้อง รอบแรกลงผ่านสาม ไปแล้วนะครับ นี่ลงรอบสอง ลงผ่านหา
โอ้ยเราพาหาไปอยู่
รอบสองพี่น้อง
ทำตัวไม่ไหวแล้วฮะ
มาซอย ซอยผ่านหา ซอยผ่านหาแล้วก็ได้ยกล่องปลูก ฟันละมันอยู่นะครับ น้ำมันกะ ฟัน ทีมงานฟันอยู่ <laughs> โอ้แปลนดีอยู่พี่น้อง ไปสองรอบ ดินนวลดีอยู่ ดินนวลดินนวล ไถพ่วนรอบสองพี่น้องนะครับ วิถีเศร้าให้ ที่ละครับ ชีวิตชาวไร่นะพี่น้องอ่ะ ตากแดดตากลมสิละ จุดให้ ออกจากให้ใส่หน้าออกจากหน้าใส่ให้พระปนีละ พ่วน ลงผานหา ครับพี่น้องอ้าวเตรียมพื้นที่ไว้ ปลูกมันนะครับพี่น้อง ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ อ้ายแสน ชาแนลเด้อพี่น้องฝาก
พาด่าได้มันไป
เชียร์ ช่องหน่อยๆแน่ครับพี่น้อง
ต่ออยู่หน้า
ครับขอบคุณขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะที่เข้ามารับชม คลิปนี้อ้ายแสนลาไปก่อนครับพ้อกันคลิปหน้าครับ
มันไม่ได้มาไถ
สวัสดีครับ
ว่านี่ภาษาภาษาไม่ลองว่า ไม่กว่าออกหลายตัวอยู่